ทำไมเดี่ยวชุดเนี้ยมันจึงกลายเป็นมีปัญหากับคนเข้าไปทั่ว ดัดจริตจาบจ้วงดูแคลนบูลลี่ แซะ ด้อยค่าคนอื่น คุณโน้สอุดมเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะนักพูดเป็นมือหนึ่งของไทยเนี่ยก็พูดได้เลยตลกที่สุดเก่งที่สุดในการพูดกูไม่พอเพียงกูเป็นคนที่ไม่รู้จักพอกูจนมามากพอแล้วกูต้องการแอร์กูต้องการเปิดแอร์กูต้องการเย็นกูไม่อยากจะให้แมลงวันแมลงหวี่มาตอมตาแล้ว
กินแต่ละมื้อแทบจะกินไม่อิ่มต้องไปอยู่แพอยู่บ้านไร่ปลายนาปลูกผักปลูกหญ้าอะไรกินมันไม่ใช่เลยนะ
เอาคำว่าพอเพียงมาเป็นมุกตลกร้ายไม่มีความพอดีเลย อันนี้ก็พูดให้คิด โน้สอุดมแต้พานิชนะครับ เมื่อวานนี้นะครับที่โรงแรมโคสะจังหวัดขอนแก่นของเอ่อคุณชาติชายโคสวิสุทธิ์นายกสมาคมโรงแรมภาคอีสานนะ
อืม
ที่พี่ชายอ่ะคุณชายอ่ะ
อ๋อพี่ชาย
นี่เป็นนายกสมาคมโรงแรมภาคอีสานนะครับและเป็นประธานกรรมการบริหารโคสะกรุ๊ปขอนแก่นนะครับเอ่อเปิดเผยนะครับบอกว่าคนไทยเราเนี่ยโชคดีมากที่ได้รับคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือคำว่าพอเพียง
อืม
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรนะครับ พระองค์ท่านพระราชทานให้กับคนไทยเป็นคาถาที่แก้ปัญหาได้ทุกอย่างเป็นหลักคิดที่สำคัญที่คนไทยเทิดทูนและนำไปประยุกต์ใช้ครอบคลุมทั้งประเทศและในต่างประเทศผมเสียใจมากที่บุคคลที่เป็นบุคคลสาธารณะมีแฟนคลับทั้งในประเทศและต่างประเทศเรียกว่าระดับโลกแต่กลับมาพูดในลักษณะเช่นนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจซึ่งถ้าดูดาราตลกระดับโลกอย่างชาลีแชปลินเขาบอกว่าเขายอมเจ็บปวดเพื่อให้คนมีความสุขแต่การกระทำของคุณโน้ตคือมาทำตลก นะครับแต่ทำให้คนไทยทั้งประเทศเจ็บปวด ขัดแย้ง
อืม
เป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งผมขอเทิดทูนและยืนยันว่าหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงและคำว่าพอเพียงเป็นหลักคิดที่ช่วยคนไทยนะครับ พ่อหลวงของเรานั้นทำมาทั้งชีวิต ทำงานหนัก มากกว่าเจ็ดสิบปีท่านทำเพื่อสิ่งเดียวคือการทำให้ประชาชนคนไทยอยู่ดีมีสุขมากขึ้นขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยการที่ โน้ตอุดมบอกว่าจนมาก่อนลำบากมาก่อนวันนี้ต้องการความสบายไม่ต้องการพอเพียง ก็ขอให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ขอให้ทุกคนนั้นได้ช่วยตัดสิน แต่จากกระแสที่เกิดขึ้นเป็นตัวชี้ชัดได้ดีอยู่แล้วว่าควรหรือไม่ควรในเรื่องนี้นะครับ อีกนิดหนึ่งครับคุณชาติชายบอกว่าต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ออกมาปกป้องสถาบันปกป้องพ่อหลวงของเราปกป้องแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราควรเทิดทูนและเชิดชูสิ่งที่ถูกต้องทุกคนล้วนทราบว่าพระองค์ท่านทำมาทั้งชีวิตเพื่อประชาชนพระองค์ท่านตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาทุกพระองค์ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดตามพระปณิธานของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
อืม
โดยมีคณะทำงานที่ขับเคลื่อนนโยบายเพื่อช่วยประชาชนมาตลอด ซึ่งคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักคิด พระองค์ท่านบอกอยู่แล้วว่าใช้ได้กับคนทุกระดับเพื่อแก้ปัญหากับคนทุกระดับ เพื่อให้เกิดความพอดีและพอเพียงและบริหารความเสี่ยงต่างๆดังนั้นขอขอบคุณทุกคนที่ออกมาปกป้องยืนหยัดในแนวปรัชญาและหลักคิดที่พระองค์ท่านพระราชทานไว้ให้คงอยู่คู่กับคนไทยตลอดไป นี่พูดดีมาก
อืม
นะคุณชาติชายโคสวิสุทธ์นะครับ
ครับ
โรงแรมโคสะ นะครับ เห็นไหม
นี่คุณชาติ
ที่น่าสนใจก็คือว่า เอ่อ คุณโน้สอุดมเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะ
ใช่
เป็นเอ่อนักพูด ที่จะบอกว่าเป็นมือหนึ่งของไทยเนี่ยก็พูดได้เลย
อืมอืม
นะตลกที่สุดเก่งที่สุดในการพูด
ใช่
แต่ว่าได้ เอ่อหยิบเอา คำเศรษฐกิจพอเพียงคือคำว่าพอเพียงเนี่ย จากแนวเศรษฐกิจพอเพียงคือคำว่าพอเพียงเนี่ยเราพอคนพูดปุ๊บเรานึกถึงใคร
อืมอืม
ใช่ไหม คุณโน้ตก็ต้องตระหนักอยู่แล้วว่า เอาเรื่องนี้มาพูดเป็นมุกตลกเนี่ย เออเอาคำว่าพอเพียงมาเป็นมุกตลกร้ายที่พูดเนี่ย
อืม
จะทำให้คนซึ่ง
มึงเคยไปห้ามเขาไว้อะ
คิดถึงพูดถึงคำว่าพอเพียงแล้วคิดถึงในหลวงเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไง
อืม
ใช่ไหม มันก็จะมีแต่คนที่อยู่ในห้องส่งนี่แหละที่เป็นสมาชิกของ Netflix เนี่ยแหละคนพวกนี้แหละที่หัวเราะชอบใจ
อืม
แต่ว่าคนอื่นๆเขาจะรู้สึกยังไง
อืมอืม
และอย่างที่คุณชาติชายบอกว่าคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณน่าจะ เออตระหนักดีว่า เออเราเป็นคนต้นแบบคนหนึ่งนะ เรามีแฟนคลับ ถ้าเราพูดเรามีพฤติกรรมเราทำอะไรไปเนี่ยคนอาจจะเฮโลโลตามเรามา
เออ
ใช่ไหมเห็นดีเห็นชอบกับเรา
เออ อืม
เลียนแบบเรา
อืม
นะฮะ เราอยู่ๆแล้วก็บอกว่าโอ๊ยกูไม่พอเพียงกูเป็นคนที่ไม่รู้จักพอ
อืมอืม
กูจนมามากพอแล้วกูต้องการแอร์กูต้องการเปิดแอร์กูต้องการเย็นกูไม่อยากจะให้แมลงวันแมลงหวี่มาตอมตาแล้ว นะ มันก็จะกลายเป็นเอ่อ แนวคิด ที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมและทำให้คนอื่นเลียนแบบได้ไหมเฮ้ยพี่โน้ตเขาเป็นคนไม่รู้จักพอเว้ยเขาเป็นคนที่หาความสุขใส่ตัวเต็มที่เราเลียนแบบดีกว่า เราเป็นเขาเป็นไอดอลเรานี่
อืม อืม
ใช่ไหม
นี่
เออ
เพราะความที่คุณเป็นคนมีชื่อเสียงนี่ไง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วก็ต้องยอมรับเป็นคนมีชื่อเสียงเวลาพูดเวลาจัดทอล์กโชว์เนี่ยคนดูเยอะ
อืม
แต่สิ่งที่คุณพูดเนี่ยคือพอเริ่มต้นบอกว่าผมไปใช้ชีวิตแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้แค่นี้มันก็ผิดแล้วนะ
เออ
มันไม่ได้หมายความว่าเออคนจะใช้ชีวิตพอเพียงมันต้องไปอยู่แบบดูแบบโทษนะอยู่แบบจนๆอยู่แบบแล้นแค้น
อืม เออ
กินแต่ละมื้อแทบจะกินไม่อิ่มต้องไปอยู่แพอยู่บ้านไร่ปลายนาปลูกผักปลูกหญ้าอะไรกินมันไม่ใช่เลยนะมันคนละเรื่องมันไม่ใช่
เออ อันนี้ผิดเออใช่
เออฉะนั้นสิ่งที่คุณยกตัวอย่างเนี่ยมันผิดตั้งแต่เริ่ม
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้องและยังไปไปแซะ คนที่เขาพอเพียง นะฮะไปแซะคนที่เขาพอเพียงว่าดัดจริต
อืม
ไอ้พวกนี้มึงลงมาจากรถตู้อ่ะ
อ่า อืม
นะคนที่ปลูกไร่ปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยชาวชาวไร่ชาวนาไม่ใช่มึงแต่มึงจะได้ภาพลักษณ์ความเป็นพอเพียงไปแต่มึงลงมาจากรถตู้รถหรู
อืม อืม
ไปแซะเขาอีก
ใช่
ใช่ไหมคือ คุณโน้ตเนี่ยเอ่อเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงดังมากนะแล้วก็น่าจะมี เอ่อ วิจารณญาณพอที่จะรู้ว่า เอ่อการพูดตลกการเดี่ยวครั้งนี้นะ
อืม
จะใช้เลือกมุกตลกไหนนะทำไมจึงกลายเป็น ศูนย์รวมของสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าก่อความขัดแย้งขึ้นหรือว่าเป็นมุกตลกที่มีแต่ไป ไปจาบจ้วงนะดูแคลนบุลลี่ แซะ ด้อยค่าคนอื่น นอกจากเรื่องพอเพียงแล้ว เรื่องที่เอาผู้หญิงที่เคยคบมานินมาเมาส์อะ
อืม
ว่านอนกลนอย่างงู้นอย่างนี้นะ
อืม
หรือว่าไปศิลปินแห่งชาติอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมทำไมเดี่ยวชุดเนี้ยมันจึงมันจึงกลายเป็นมีปัญหากับคนเข้าไปทั่ว
อืม
เนื้อไหมฮะ อ่าอันนี้ก็พูดให้คิด แล้วก็จริงอยู่คุณโน้ตพูดคำว่าพอเพียงเนี่ยนะก็ไม่ถึงกับ ไปไปทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้ว
อ่าไม่อันนี้แยกนะไม่เกี่ยวกันนะ
มัน มันไม่เกี่ยวกันแล้วฮะ
อืม
มันไม่เกี่ยวที่คุณเอ๋ปรินาเนี่ยไม่รู้มาจากไหนนะฮะอยู่ๆก็ไปแจ้งความคุณโน้ต
เอาผิดหนึ่งหนึ่งสอง
เอาผิดหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ดูสิฮะ เออ ไม่สนอะไรทั้งสิ้น
เออ
ไปแจ้งความนะ ไปเข้าข่ายไปเอาผิด ในคดีหนึ่งสองแล้วก็จะเอาผิดไปถึง Netflix ด้วยนะ
อืม อันนี้มันก็
เออไม่รู้ว่าคุณคุณเอ๋ปรินาเนี่ยไปมีกระบวนความคิดยังไงนะ
คนคน
เออ
นี่บางคุณเอ๋ปรินาเนี่ยไปแจ้งความเอาผิดโน้ตใช่ไหมเอาผิดโน้ตเอาผิด Netflix เนี่ยในข้อหาทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ
อืม
นี่นะฮะ จากทอล์กโชว์นี่แหละแจ้งความเอาผิดโน้ตนะฮะก็ปรากฏว่าคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า สิ่งที่คุณเอทำเนี่ย ต้องการเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองมา ล่อเป้าหรือเปล่า
เออเออ
จากเหตุการณ์นี้ ความจริงสิ่งที่โน้ตพูดเนี่ยท่านผู้ชมฮะต้องค่อยๆทำความเข้าใจว่า เอ่อเขาพูดพาดพิงไปถึงคำว่าพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงในลักษณะที่ผิด ล้อเลียนแต่มันไม่ถึงขนาดไปมีความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
แล้วพอคุณเอ ไปแจ้งความเอาผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มันทำให้คนบางกลุ่มอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหพูดแค่นี้ผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
แล้วมันก็ไปเข้าทางของคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจงเกียรติจงชังมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วเนี่ย
เออ เออ
มากระหน่ำซ้ำเข้าไปอีก
ใช่
นะพวกสีส้มอ่ะ
นะ วิโรจน์ก็มี
<laughs> นี่
วิโรจน์เนี่ยตัวตึงอ่ะ
ใช่
ของพรรคนั้นน่ะบอกเลยนี่แสดงให้เห็นชัดว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองมีปัญหา เห็นไหม คืออะไรฮะใครๆก็แจ้งความได้ไงเราบอกแล้วเราต้องปรับปรุงเราต้องแก้มาตรานี้ ให้คนในวังเท่านั้นที่จะมาแจ้งความได้ไม่อย่างนั้นก็จะมีคนอย่างเอ๋เนี่ยเห็นไหม มาตรานี้มันมีปัญหา ดูสิเข้าทางเขา
เนี่ย วิโรจน์ทำอย่างกับว่าพอทันทีที่เอไปแจ้งความหนึ่งหนึ่งสองแล้วเนี่ย โน้ตผิดทันที
เออใช่
มันไม่ใช่นะ
เออไอ้นี่ก็ด่วนตัดสินใจไป
พอ พอเอไปแจ้งความโน้ตผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองตำรวจก็ต้องมีกระบวนการในการรวบรวมพยานหลักฐานอะไรใช่ไหม่
ใช่ใช ใช่
แล้วถึงจะฟันธงว่าฟ้องหรือไม่ฟ้อง
เออ เออ
มันไม่หมายถึงว่าไปแจ้งความปุ๊บเอาแล้วโน้ตมึงผิดทันที
เออ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วก็โจมตีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลย
ใช่เข้าทางเลย
วิโรจน์ก็ต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างนะวิโรจน์เนี่ย จริงๆนะ มีแต่คนที่อะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมฮะ
โอ้โห
เอ๋นี่ก็อะไรก็ไม่รู้วิโรจน์ก็อะไรก็ไม่รู้นะโน้ตก็อะไรก็ไม่รู้ Netflix ด้วยนะ โน้ตก็อะไรวันนั้นก็ไปคืนจานคืนกล่อง
อืม
ใช่ไหมคือไปต้องการไปล้อเลียนเขา
ล้อเลียน
ซึ่งจริงๆก็ไม่มีพวกสลิ่มไม่มีพวกอนุรักษ์นิยมไม่มีพวกที่โจมตีคุณโน้ตเนี่ย ไปไปคงไปคืนอะไรหรอกเขาก็รู้เขาไม่ได้โง่เง่าเขาไม่ได้ล้าสมัยถึงขนาดที่แบบโอ้
อืม อืม
จะดู Netflix ต้องใช้จาน
อืมอืม
ใช่ไหมอันนี้ไปล้อเลียนเขา
เออ
และ Netflix มึงก็บ้าตามเขาด้วยนะมาโพสต์เสียใจมากที่โน้ตมาคืนจาน นี่ Netflix ฮะท่านผู้ชมฮะ
เออ
นี่ Netflix นะฮะ เออ มีรับลูกในการล้อเลียนต่อ
อืมอืม
เออก็อยู่ในวิจารณญาณของแต่ละคนว่า เราจะสนับสนุนนะฮะเอ่อ สตรีมมิ่งเจ้านี้ไหมแบรนด์นี้ไหม Netflix ไหมนะฮะ
อืม อืม
เออ ไม่มีความพอดีเลย เอาล่ะเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ